สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเวลา1 ทุ่มตรงนะครับ ลุคจะไลฟ์ด่วนกับคุณมุกวรณิตใน TikTok Live แบบ GMMTV Fun Fight ขอบอกก่อนนะครับว่าวันนี้ลุคไม่มีทางแพ้นะ ลุคจะเป็นดาวซูเปอร์สตาร์ของ TikTok ใน GMMTV ให้ได้ อย่าลืมมาเชียร์ผมด้วยนะครับ ที่ TikTok ของลุคเอง @LUKEVoyage นะครับ แล้วเจอกันเจอกันคุณมุก เจอกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับปู้ ลองกินได้เลยนะครับ
ตบครั้งนี้ก็ได้นะคะ
ส่งกินมาเลย โอ้ โอ้ทำงานหนักมากโอ้ เฮ้ย
โอ้ยขอคะแนนหน่อยค่ะโอ้ตอนนี้มุกกำลัง
เฮ้ย เย้
จะหายไปจากจอแล้วนะคะเนี่ย มันน้อยมากเหลือเกิน ช่วยกันหน่อยนะคะ กดแคปหน้าจอ ดูว่ามีแว่น เออ
เย้ เออเออเออ อยากโดนอยากโดนอยากโดนช้อนแกง เย้
โอ้ยยากเหลือเกิน
เอออันนี้คือทำ duet ยังไงนะ
เธอรู้ฉันยังหัวใจแค่
เดี๋ยวลุกเต้นพานของม่อนก็ได้ เออ เอ๊ะ จ้ะ เย้ เย้ โอ้เย้ จ้ะจ้ะ ขอบคุณครับกดดีส่งคลิปมาแล้ว thank you เออ
ขอของขวัญด้วยนะคะ
ได้ เออเออ
อยากชนะอยากชนะ
เออเออเออ เออเออเออ เออ yes โอ้กลับมาที่เดิม
เขาค่ะ
ได้ยังไม่